สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี รถสำหรับสายแคมปิ้งครับมาแนะนำกันครับมาชี้เป้ากันครับคันนี้เป็น Toyota ครับ LH112 ครับ เป็นตัวไฮเอทหน้าสั้นนะครับ คันนี้4x2 ครับทำทรงครับนี่ สำหรับเอาไว้ออกทริป ไกลๆแล้วก็สามารถลุยได้นิดหน่อยนะครับทรงแบบนี้เครื่องก็เป็นตัว 2L ครับรายละเอียด หน้าเครื่องทุกอย่างนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับแล้วก็ คันนี้แบตใหม่ครับความร้อนนิ่งนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้ภายในก็เป็นพวงมาลัย Lexus ครับแล้วก็มีเตียงนอนครับปรับไฟฟ้า นะปรับนอน180องศาครับนะแล้วก็พื้นปูใหม่เรียบร้อยครับ ภายนอกสีดำครับแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยครับมีสโนว์เกิลแล้วก็แหลกหลังคาบันไดบุกกระจกครับ คอนวอยแล้วก็กระจก ข้างบานเต็มนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผู้ขาย จัดมาให้นะครับค่อนข้างจะจัดเต็มพอสมควรเลยสำหรับรถตู้คันนี้สปอตไลท์มีให้พร้อมครับ50นิ้วเต็มหน้าครับนะแล้วก็สปอตไลท์เหลืองนี่ 4x4 ไฟหน้าเป็น LED นะครับ แล้วก็มีแม่แรงให้ด้วยนะครับ รับน้ำหนัก3ตันเลยทีเดียวนะครับถังน้ำมันสำรอง20ลิตรครับแล้วก็มีกันชนบานสวิงครับ แขวนยางอะไหล่ครับเป็นงานสร้างครับแล้วก็กระดานกันเลื่อน 4x4 ก็เป็นสายออกทริปตัวจริงเลยนะใครอยากจะได้เอาไปใช้ต่อเอาไปออกทริปต่อก็คันนี้เลยนะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะนะครับ เรารายละเอียดคันนี้ผู้ขายลงราคาไว้ที่ 250,000 กว่าบาทครับนะรายละเอียด ด้านหลังนี่ต้องไปพูดคุยดูกันเอาเองครับผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นก็เจอรถสวยๆก็นำมาชี้เป้าครับคันนี้เป็นสายแคมปิ้งคาร์นะครับรถอยู่ ฉะเชิงเทราครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับ นี่ถูกใจยังไงก็แนะนำอย่าลืมไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถคันใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ